วันนี้เปิดเทอมมาสี่วันแรก ขอให้ได้เกรดดีๆด้วยเถอะ
ตุ้มติ๋มทางนี้ทางนี้
รอนานป้าน้ำค้าง
ไม่นานไม่นานเราก็เพิ่งมา
งั้นเรานั่งด้วยนะ
ได้
แกแกเรานั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
ชื่อวนนะเป็นเด็กใหม่
สวัสดีเราชื่อส้มเชงเรียกสั้นได้ว่าส้ม
สวัสดีเราชื่อน้ำค้างนะ
สวัสดีเราชื่อตุ๋มติ๋มนะ
เราไปข้าว
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
ลมพาเหาะมา
ตลกแล้วปกติแกไม่คุยกับพวกเรานี่ทำไมวันนี้มาคุยกับพวกเราอ่ะ
introvert ก็คุยกับคนอื่นได้ อย่างนี้เพิ่งเปิดเทอมเรามีอะไรจะคุยกับพวกแกด้วย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเรื่องผีอ่ะ
เฮ้ย เรื่องผีเหรอ
เราไม่ฟังแล้วเราไม่ชอบ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เปล่าเปล่าไม่ใช่เรื่องผีแต่เป็นเรื่องคณิต
แล้ววิชาคณิตมันทำไมอ่ะ
พี่ที่รู้จักเราบอกมาว่าครูคณิต spoil ข้อสอบปีนี้ให้ฟังว่าข้อสอบคณิตปีนี้ยากกว่าปีที่แล้วอีกนะ แถมครูแกยังบอกมาอีกว่า มีเด็กเครียดกับโจทย์แกปวดหัวรุนแรงถึงขั้น admit เข้าโรงพยาบาล
โหขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นข้อสอบคณิตหรือข้อสอบสอวนเนี่ยแกเวอร์ละ
แกจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็ได้นะ เพราะนี่เพิ่งเปิดเทอมอาจจะไม่ยากก็ได้
ใช่ใช่ไม่แน่นอนสำหรับครูคณิต
แค่นี้คงไม่ยากหรอกเราอะตัวเท่าคณิตศาสตร์จะตาย แค่นี้ขนแค่คงไม่หรอก
แล้วนี่คาบแรกพวกเราเรียนอะไรกันหรอ
คณิตศาสตร์นะ
โหวันแรกก็คณิตเลยเนี่ย
ตุ้มติ๋มฟังก์ชันอันนี้คืออะไร
ฟังก์ชัน ความสัมพันธ์ในทางคณิตศาสตร์เรียกความสัมพันธ์ของสิ่งของสองสิ่งที่เป็นคู่และมีลำดับก่อนหน้าว่าคู่อันดับถ้า A และ B เป็นสิ่งของสองสิ่งเขียนแทนด้วยคู่อันดับ เอ บี โดยที่ A เป็นสมาชิกตัวหน้าและ B เป็นสมาชิกตัวหลัง ซึ่งคู่อันดับ เอ บี เท่ากับคู่อันดับ ซี ดี ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C และ B เท่ากับ D
ข้อนี้เราอธิบายเข้าใจหรือเปล่า
อืมนิดหน่อยนิดหน่อยอู้สมองเราแบบเออเรื่องแล้วตุ๊กติ๊ม
ทำไปเรื่อยๆก็คงจะทำได้เองนั่นแหละ
ทำหน้าบูดเป็นตูดไก่ไม่ได้มากินขนมคลายเครียดดีกว่า
ขนมได้เวลาฟื้นฟูสมองแล้ว
ทำไมวันนี้ดูเงียบๆอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเราแค่เหนื่อยอ่ะ
นี่เพื่อนสนิทแกนะโกหกเราไม่ได้หรอก โอเค ถ้าอยากเล่าอะไรตอนไหนบอกเราได้นะ
น้ำค้าง งานบ้านคือยังบ่เฮ็ด เสื้อผ้ายังบ่ซัก พื้นก็ยังบ่ถู
หล่าอ่านหนังสือสอบปลายภาคอยู่เด้อล่ะแม่
อ่านหนังสืออิหยังเฮ็ดเล่นอยู่แต่กับโทรศัพท์ เดี๋ยวก็เบิ่งอันนั้น เดี๋ยวก็เบิ่งอันนี้ เดี๋ยวก็ทักหาหมู่อีก
หล่าบ่ได้เบิ่งหยังไร้สาระเลยแม่ หล่ากำลังตั้งใจอ่านหนังสือสอบอยู่
คันตั้งใจอ่านอีหลีก็สิเก่งคือหมู่โตตุ้มติ๋มหั้นแหละ เขาตั้งใจเรียนช่วยพ่อแม่เฮ็ดงานบ้าน
ก็เขาเก่งเนาะแม่ เขาบ่อ่านเขาก็เฮ็ดได้ก็หล่าบ่ได้เก่งคือเขาเนาะ
โตเถียงแม่บ่ เฮาเป็นแม่โตได้บ่ได้ความ เกรดออกแล้วแม่นบ่ไสเอามาเบิ่ง นี่นะติ อ่านหนังสือเบิดมื้อของเจ้า เกรดคือออกมาแนวนี้
หล่าก็บ่รู้คือกันแม่ หล่าอ่านหนังสือซุมื้อติวหนังสือกับหมู่ตลอด หล่าก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเกรดหล่าคือออกมาเป็นแบบนี้
คันตั้งใจอีหลีเกรดคือบ่ออกมาแบบนี้ดอก
แม่ก็อย่าเว้าจั่งซี้ติล่ะ หล่าก็เจ็บเป็นอยู่เดะ
ใหญ่ปานนี้แล้วยังให้แม่สอนคุอย่าง เจ้าคือบ่ดีคือคนอื่นแหน่ บ่ได้ความ
หายไปไหนนะน้ำค้าง
เขาจะมาตอนไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย น้ำค้าง
หายไปไหนมาตั้งสองอาทิตย์ รู้ไหมมันเงียบเหงานะน้ำค้าง
เราไม่สบายอ่ะ
ก็นั่นแหละ ทำไมไม่ทักมาหาเราเลยล่ะ เอาเหอะเอาเหอะ ไหนๆแกก็มาแล้ว เรายกโทษให้แล้วกัน
ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะติ๋ม
คิดถึงแกจัง ยิ้มอะไรคนเดียวอ่ะ
ก็นู่นไงตุ๋มติ๋มกับน้ำค้าง
น้ำค้าง ไหนยังไม่เห็นมีเลย
ก็ยืนหัวโดอยู่นั่นไง จะผีที่ไหนอีก
ตกใจอะไร เราไม่ใช่ผีซะหน่อย
ปะเปล่าเราแค่แปลกใจเฉยๆอ่ะ ส้ม เรามีอะไรอยากปรึกษา
อะไรหรอ
เรารู้สึกว่าน้ำค้างเปลี่ยนไปเหมือนไม่ใช่คนเดิม
เปลี่ยนไปยังไงหรอ
ก็แบบขาน้ำค้างอะมี
มีอะไรเหรอ
อะไรวะ ตกใจอยากจะเห็นผี
นั่นสิ ตกใจอย่างกับเห็นผีทั้งวันเลย
ตุ้มติ๋ม เรามีอะไรอยากจะบอกอ่ะ คือน้ำค้างอ่ะ เป็น เออ
เป็นอะไรเหรอ
ไม่ข้าว
อะไรอ่ะ
แกคิดเหมือนกันไหมว่า น้ำค้างอ่ะ เปลี่ยน ตุ้มติ๋ม
ว่า
เรามีเรื่องอยากจะบอกตุ้มติ๋มอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
น้ำค้างอ่ะ เป็นผีนะ
ใช่เหรอ แกไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน
เราเห็นกับตาเลย น้ำค้างอ่ะ เลือดหนองเต็มตัว น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไม่น่าใช่มั้ง เราก็ว่าปกติดีนะ
ถ้าตุ้มติ๋มไม่เชื่อ ตอนเย็นตุ้มติ๋มลองมองลอดใต้หว่างขาดูดิ เราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ลองดูก็ได้วะ
ตุ้มติ๋มเห็นแล้วใช่ไหม
ตุ้มติ๋มเป็นไรอ่ะ
ลองลอดใต้หว่างขาดูดิ
อะไรวะ
เห็นเหมือนกันไหม ตุ้มติ๋มทีนี้เชื่อยังเชื่อแล้ว
ตุ้มติ๋ม อย่าไปเชื่อพวกมัน หยุด จะไปไหน ตุ้มติ๋มแกไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก แต่คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้
ไหนว่าตุ้มติ๋มจะเป็นเพื่อนกับเราตลอดไปไง ทำไมตุ้มติ๋มทำแบบนี้วะ
เราก็จะเป็นเพื่อนกับแกตลอดไป แกจะอยู่ในความทรงจำเราตลอดไปจริงๆนะ
เราเลิกกันนะตุ้มติ๋ม